สวัสดีเช้านี้ที่สวนหลานองศากะตาเหมือนะครับแห่ลงมาบ่อที่เคยนำเสนอไปนะครับบ่อลูกนี้ขุดอยู่ที่ 28,000 นะครับ รวมกับค่าขนดินอีก 1,000 ดินที่เหลือจากการขุดนะครับ แห้งมากนะครับ ตรงนี้ก็ พักแรกตรงนี้ก็ ความลึก 2 เมตรนะครับพักแรกตรงนี้แห้งหมดแล้วตรงนี้ก็จะเหลืออยู่ประมาณความลึกอยู่ประมาณ2 เมตรนะครับ น้ำแห้ง มาดูปลากันนะปลาที่เลี้ยงไว้ มีลูกปลาด้วยลูกปลานิล ติดอยู่ อันนี้อาหารหมดแล้วครับ จะเอาข้าวสวยใส่เนี่ยครับ ใส่ในตะกร้าเนี่ยครับข้าวสวย ช่วงนี้ไม่ให้หัวอาหารนะครับเพราะ น้ำจะเน่าเสียนะครับน้ำน้อยดูมาแล้วครับ ลดต้นทุนได้เยอะนะครับ ใช้ข้าวสวยให้กิน2 วันครั้ง มองไม่เห็นปลา จะมองไม่ค่อยชัด เท่าไหร่ครับ มันจะกินเนี่ยครับ อาหารของเขา เริ่มมาแล้วครับเยอะครับ ตัวเล็กๆ เรื่องอาหารนี่ไม่เปลืองนะครับก็ จะให้เขากินตามธรรมชาติครับ ในบ่อนี้จะลงเฉพาะปลาที่กินพืชนะครับ พวก ปลาที่กิน เนื้อกินอะไรไม่ลงนะครับเดี๋ยวมันจะมากินปลาตัวเล็กๆนะครับ เริ่มมาเยอะ เย็นๆเช้าๆจะมานั่งดู ได้ผ่อนคลายไปอีกแบบนะครับเห็นปะนี่มายังไม่เยอะนะครับเพราะว่าไม่มีอาหารให้เขา เขาก็จะมาหาอาหาร กินข้าวสวย ตรงนี้ก็จะเป็น ผักตบผักตบนี่ ไม่ใช่อะไรนะเขากินจนหมดนะครับเนี่ย ต้องมาเติมเดือนละครั้งเลยนะครับผักตบเนี่ย ไม่มีโอกาสขยายพันธุ์เลยครับผักตบ กินหมดเกลี้ยงเลย อันนี้รุ่นเล็กๆก็เป็นรุ่นที่3นะครับรุ่นเล็กๆไอ้รุ่นตัวโตไม่ค่อยเห็นนะครับ เขาไม่ค่อยออกมา มีอยู่3รุ่น ปลานิล ปลาตะเพียนหรือเปล่าครับเนี่ย เอา พันธุ์ปลา ไม่ได้ซื้อเป็นตัวนะครับเอาแม่พันธุ์มาลงเลยครับแล้วเขาก็วางไข่แล้วก็แตกมานี่เอง ไปได้ แม่พันธุ์จาก สวนบ้านนอกคอกนานะครับเป็นสวนของ พ่อตาน้องของน้องนะครับ แกให้แม่พันธุ์ปลามานะครับ อย่างละ2ตัวมาปล่อยแล้วก็แพร่พันธุ์เองนะครับ ระยะเวลา1ปีเยอะครับ มี3รุ่น4รุ่นแล้วครับรุ่นเล็กๆตัวที่ติดในตะกร้าเท่าตัวที่ติดในตะกร้าเมื่อกี้รุ่นเล็กๆเป็นรุ่นที่4นี่ครับลักษณะของเขาคือ น้ำแห้งแบบนี้ ถ้าเราเติมน้ำไป จนท่วมตรงนี้เขาก็จะวางไข่นะครับทีนี้ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับ ทำให้ปลาวางไข่นะครับ เนี่ยพอน้ำแห้งแบบนี้แล้วรอสักพักหนึ่งประมาณ1อาทิตย์ ถ้าเรามาเติมน้ำให้มันล้นมาเต็มนี้ปลาก็จะวางไข่นะครับทีนี้ปลาก็จะ มีลูกปลาอีก เราสามารถบังคับให้ปลาวางไข่ได้ คล้ายๆเลียนแบบธรรมชาตินะครับ ถ้ามีน้ำมาปลาก็จะขึ้นมาวางไข่ใช่ไหมครับ เป็นการเลียนแบบธรรมชาติเทคนิคนี้ก็ได้มาจากสวนของ พ่อตาของน้องชายนะครับ สวน บ้านนอกคอกนาอยู่ที่ อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เห็นปลาไหมครับ ก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เดี๋ยว ถ้าเอาอาหารมา ให้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปไป ให้ทุกท่านได้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ